นะคะ ก็จะมีเอ่อดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะก็ครบ สิบสอง ราศีเลยนะคะ แต่ว่าเด่นๆจะเป็นคนวันจันทร์ราศีกันย์นะคะ ก็จากหน้าไพ่อันนี้นะคะ เป็นคนที่เอ่อเขา เขาคิดถึงนึกถึงอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าได้นะคะหกถ้วยนะคะ มีการคิดถึงคนเก่าคนรักเก่านะคะ ก็คุณเป็น Queen of Cup นะคะ ก็เรียกว่าอบอุ่นนะคะ คิดถึงอยู่นะคะ ก็รักด้วยนะคะ แล้วก็แปดไม้จะมีการติดต่อสื่อสารแชทออนไลน์นะคะภายใน แปด วัน แปด สัปดาห์นะคะก็เรียกว่าเขาณตอนนี้คิดถึงอยู่นะคะอยากจะติดต่อเขาเป็นคนไกลได้นะคะแปดไม้นะคะ ก็มาอย่างไวนะคะ ส่วนนี้นะคะ King of Swords ถ้าอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือไม่ก็เออเขามีเอ่อมีนิสัยใจร้อนมุทะลุปากเสียนะคะขี้หึงนะคะก็ณตอนนี้นะคะ ก็มีความเอ่อ คิดถึงคุณอยู่นะคะเป็นคนเก่าเขาจะมีการติดต่อแล้วเขาก็มีความรู้สึกตัดสินใจนะคะ ที่จะชัดเจนหรือแน่วแน่นะคะ ที่จะวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าสองเหรียญคือ Infinity นะคะเป็นเอ่อวนเวียนในชีวิตนะคะหรือไม่ก็balance ความสัมพันธ์นะคะก็รู้จักกันจากการทำงานนะหรือไม่ก็คุณนะคะคือ Queen of Wands คนนี้นะคะนอกจากจะเป็นคนที่เอ่ออ่อนโยนอ่อนหวานหรืออยู่ด้วยแล้วอบอุ่นแล้วเนี่ยคุณยังเป็นคนที่ทำงานเก่งสวยมีเสน่ห์ด้วยนะคะ Queen of Wands จะเป็นคนที่ลักษณะเอ่อเก่งเหมือนพวกเก้าเหรียญค่ะแต่ว่าจะออกแนวสวยมี passion นะคะก็คนชอบเยอะนะคะ เอ่อแล้วก็อันนี้นะคะ Hermit เงียบนะคะหรือไม่ก็คือเออที่ผ่านมาเขาเงียบมานานนะคะทบทวนนะคะก็ตอนนี้ตื่นรู้แล้วนะคะว่ายังตัดคุณไม่ได้นะคะก็มีการฝันถึงด้วยนะคะ High Priestess นี่คือเป็นแนวหมอดูแม่ชีหรือเอ่ออะไรที่คิดถึงแล้วก็หลงใหลยังลืมไม่ได้นะคะแต่ว่าจะน้อยกว่า Devil นะคะ ทีนี้ก็คืออาจจะเก็บไปฝันได้ค่ะเพราะอันนี้คือราชินีพระจันทร์นะคะก็ออกแนวเพ้อฝันค่ะก็มีการตื่นรู้แล้วนะคะว่ายังยังนึกถึงคุณยังตัดไม่ได้นะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงวนเวียนกลับเข้ามานะแต่ตอนนี้ก็คิดว่าถ้ามาหาคุณคุณอาจจะทำหน้าเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์อาจจะเออเบื่อนะคะเพราะว่ารอเขานานมากเลยนะคะ Hermit นี่คือนาน เป็นปีเลยนะคะเนี่ยอ่าก็จนคุณแทบจะลืมไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังเอ่อโสดอยู่นะคะก็อาจจะคุยกันได้นะแต่ถ้าไม่โสดแล้วคุณก็อาจจะไม่รับถ้วยไม่รับความรักแล้วนะคะก็เหลือให้แค่สามถ้วยคือความเป็นเพื่อนหรือ friend zone นะคะแล้วก็ High Priestess นี่จะหมายถึงความ ที่เป็นคนในความลับหรือความไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะแต่ถ้าเขาจะให้ความชัดเจน ตัวนี้ก็จะแปลความหมายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะก็คือเออเหลือแค่ว่าเป็นความเอ่อลุ่มหลงหรือว่ายังรู้สึกนึกถึงนะคะได้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ